จ้าพี่น้อง นี่ละ กระเทียมป่าที่ยายรินเก็บมานะคะยายรินก็เอามาคั้นส้ม คั้นเกลือคั้นหยังล้างน้ำ หึมน้ำเขียวเขาออกเบิดแล้วก็ มาเอาเกลือโรยอีกหน่อยนึงค่ะเพราะซั้นมันก็สิเค็มหลาย อ่อนเอเล่ค่ะ รสชาติลักษณะสิคล้ายๆกันกับส้มผักแป้นบ้านเฮาค่ะ ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังผักแป้นน่ะ ยายรินเอิ้นบ่ถูกค่ะ ขออนุญาตใช้มือเนี่ยล่ะค่ะ จากก็เอาให้เบิ่งสิล่ะค่ะก็สิอ่อนเอเล่แซ่บๆเด้อพี่น้องค่ะ เสียดายบ่มีบักเขือคืนอันทุบใส่เนาะพี่น้องเนาะมีบักเขือคืนอันกรอบๆบ้านเฮาทุบใส่อุ้ยคั้นส้มใส่นำกันแซ่บหลายกินกับป่นกับหยังก็ว่าไปเอ้ยฝากพี่ฝากน้องฝากผู้นั้นผู้นี้ค่ะยายรินได้มายายรินก็สิ แบ่งให้หมู่ จ้ะยายรินก็สิเอาใส่กระปุกไว้ วันนี้ก็สิได้เอาน้ำเข้ามาใส่มื้อรุ่นพุ่นล่ะค่ะค่ะก็อีกหลายๆมื้อก็สิส้มจ้อยห้วยก็สิได้กินได้อยากหลายๆเฮาก็สิแบ่งใส่ถุงเทื่อละพอกินค่ะใส่ช่องแข็งไว้เอาไว้ถ้ากินยามเฮาอยากยามเฮาบ่มีค่ะเพราะว่ากระเทียมป่านี่ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องปีละเทื่อจั่งค่อยสิได้กินโชคดีมีชัยเขาจั่งค่อยมาฮับไปเก็บจั่งค่อยได้มากินมาอยากเด้อค่ะพี่น้องค่ะยายรินก็มีแนวเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ล่ะค่ะไปเก็บมาแล้วก็เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินส่วน ต้นสดมันก็ กินจั่งเห็นล่ะค่ะกินกับตำบักหุ่งลวกกินกับป่นมักดิบกินดิบมักสุกก็ลวกเอามักผัดไฟแดงก็เฮ็ดไป มักผัดเต้าเจี้ยวก็เฮ็ดไปผัดใส่ตับหมูตับไก่ สารอาหารวิตามินล้วนๆค่ะพี่น้องเฮ็ดให้หลอดเลือดบ่อุดตันค่ะเพิ่มวิตามินหลายๆนี่ผักอันนี้นะค่ะ ค่ะจั่งใดให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาเยี่ยมมาส่อง ช่องน้อยๆของยายรินก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะเด้อค่ะเด้อฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้ยายรินนำแน่จ้ะผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะยายรินก็สิไปทักทายคือเก่าอาจสิช้าแน่นิดนึงแต่ก็ไปแท้แน่นอนค่ะค่ะโชคดีมีชัยค่ะหวัดดีค่ะ